ในอุเทศว่า ภิกษุนั้นรู้ยิ่งซึ่งที่สุดทั้งสองแล้ว ย่อมไม่ติดในท่ามกลางด้วยปัญญา คำว่าที่สุดความว่า ผัสสะเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง เหตุให้เกิดผัสสะเป็นส่วนสุดที่สอง ความดับผัสสะเป็นท่ามกลาง อดีตเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง อนาคตเป็นส่วนสุดที่สอง ปัจจุบันเป็นท่ามกลาง สุขเวทนาเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง ทุกขเวทนาเป็นส่วนสุดที่สอง อทุกขมสุขเวทนาเป็นท่ามกลาง นามเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง รูปเป็นส่วนสุดที่สอง วิญญาณเป็นท่ามกลาง อายตนะภายในหกเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง อายตนะภายนอกหกเป็นส่วนสุดที่สอง วิญญาณเป็นท่ามกลาง สักกายะเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง เหตุให้เกิดสักกายะเป็นส่วนสุดที่สอง ความดับสักกายะเป็นท่ามกลาง ปัญญา ความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ละถึง ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิ เรียกว่า มันตา